ทับเราตายเลยพี่
มันจะเบียดเราเลยดิ้นตายมันตกใจ
มองเหมือนมันเที่ยงเราก็ลงไประบบมันเป็นคนละตัวแล้วนั่นน่ะ
เอ็งไม่ใช่เครื่องสูบเอ็มมีเหรอ
ไม่มีผมไม่มี
โอ้ยมันเป็นเครื่องสูบไอ้นั่นมันไม่ใช่เดโว ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายกับเนื้อ100 กว่าโล
เอาพี่เบาๆก่อนเบาๆให้มันพักก่อนให้มันพักก่อนพี่ ลวดมันไม่บาดหรอกลวดมันเส้นใหญ่มันต้องประคองให้มันขึ้นไปนั่นแหละ
เกี่ยวเอาไปนั่นแล้ว
เอาพี่ต้อมเอาออกเลยพี่เอาออกเลยเอาออกเลยเอาออกเลยให้เจ้าของเขาปล่อยเลยพี่ ให้เจ้าของเขาออกให้เจ้าของเขาออก
ได้แล้วได้แล้วขึ้นแล้วลูกช่วยแล้ว
พอแล้วได้แล้ว